สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้จะมาดัดผมทรงฮิปปี้เพิ่มให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ทรงนี้นะคะเราจะตัดผมตรงหรือ layer นิดนึงก็ได้นะคะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวก จากนั้นนะคะรองพื้นด้วยทรีทเมนต์นาวินซี่ที่ปลายผม จากนั้นก็มาลงน้ำยาได้เลยค่ะ เคสนี้นะคะต้องการลอนชิดหนังศีรษะและลอนต้องเด้งมากๆนะคะ กิ๊กเลือกใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวก สูตรแอคต้าสูตรทำงานไวนะคะ ถุงสีม่วงนะคะ ลงในส่วนที่แข็งแรงเว้นปลายไว้ก่อนนะคะ ทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นเราก็เริ่มลงน้ำยาที่ปลายต่อได้เลยค่ะ ดัดผมทรงฮิปปี้เพิร์มนะคะ ความยืดหยุ่นของผมจะต้องได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผมลูกค้าจะต้องค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำยานะคะ จะต้องลงฉ่ำๆนะคะ ให้ความยืดหยุ่นได้แบบเต็มที่สุดๆ เมื่อเราเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วนะคะ ก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวก จากนั้นค่ะ เชื่อมปะทะแกนผมที่เตียงสระด้วยทรีท เมนต์นาเวนซี่นะคะ แล้วก็เชื่อมปะทะแกนผม เอ็น ดับเบิลยู ขวด A นะคะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วทำการม้วนลอนได้เลยค่ะ ม้วนลอนทรงฮิปปี้เพิร์มนะคะ ไม่ต้องเป่าผมลูกค้าให้แห้งนะคะ สามารถม้วนได้เลย หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ครึ่งเงานะคะ ก่อนม้วนนะคะ ก็จะทำการฉีดน้ำเปล่านะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อน ใส่เชื่อมปะทะแกนผมม้วนผิกตัว B นะคะ จากนั้นก็ม้วนแบบทวิตแกนนะคะทุกคน จับช่อเล็กๆนะคะ ใช้แกนเบอร์สิบสี่แล้วก็สิบหกค่ะการม้วนทวิตแกนแบบนี้นะคะ ม้วนง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะต้องแบ่งผมช่อเล็กๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเรียนเพิ่มเติมนะคะ กิ๊กเปิดรับสอนนะคะ เป็นคลาส วี ไอ พี นะคะ เรียนตัวต่อตัวผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะคะ สามารถมาเรียนได้ที่นะคะ บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ หรือเพื่อนช่างคนไหนไม่สะดวกมาที่ชัยภูมิ กิ๊กก็สามารถไปสอนให้ถึงที่ร้านได้เลยนะคะ หรือถ้าสนใจผลิตภัณฑ์สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ หลังซื้อผลิตภัณฑ์มีเทคนิควิธีการทำให้สอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ที่ร้านกิ๊กนะคะก็จะใช้น้ำยานะคะของสามบวกและเชฟวี่นะคะ เป็นน้ำยานำเข้ากลิ่นหอมไม่เหม็นเคมี สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำนะคะ มีทั้งหมดสามสูตรนะคะ สูตรแข็งแรงปานกลางอ่อนแอนะคะ แล้วก็สูตรมาเพิ่มใหม่นะคะ ก็คือสูตรที่กิ๊กใช้ดัดหัวนี้นะคะ คือสูตรเอ็กต้านะคะ สูตรทำงานไวทะลุสารเคลือบค่ะ เมื่อเราทำการม้วนลอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งไฟกันค่ะ ผมเคสนี้นะคะ เราจะตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเดินไฟแค่ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นค่ะก็รอให้แกนคลายความร้อนนะคะ แล้วก็มาลงโกกได้เลย ลงโกกแบบไม่ต้องถอดแกนออกนะคะ เพราะเราใช้เวลาในการเข้าเครื่องแค่แป๊บเดียวค่ะ ทิ้งน้ำยาโกกไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ การโกกในแกนนะคะ ก็จะได้ลอนที่แน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยแบบประคองลอนให้มัน อยู่ได้นานมากขึ้นด้วยนะคะ แต่เมื่อเราโกกในแกนแบบนี้เสร็จแล้ว ถ้าใช้งานเสร็จแล้วให้ล้างทำความสะอาดแกนทันทีนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้แห้งและผึ่งแดดเลยค่ะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลาเราก็จะเอาแกนออกได้เลยนะคะ ก็จะได้ลอนเกลียวๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวกและบำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวกนะคะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดและทำการเป่าแห้งได้เลยค่ะ ก่อนเป่าแห้งอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนนะคะ ถ้าลอนฮิปปี้เพิร์มอย่างนี้นะคะ เราจะใส่ argan oil กับจับลอนนะคะ ผสมกันและขยำขยำได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะใช้วิธีการส่องลอนค่ะ ใช้ผ้าขนหนูนะคะกำไปที่ลอน แล้วก็ใช้กระบอกส่องลอนได้เลยค่ะ หรือสามารถปล่อยให้มันแห้งเองได้เลยนะคะ ทรงนี้นะคะดูแลง่ายมากค่ะทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยนะคะ แค่ใส่ตัวบำรุงแล้วปล่อยให้แห้งเองได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การดัดดิจิตอลนะคะ ทรงฮิปปี้เพิร์มนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ